นิยายรักเรื่อง พันเมฆา นักเขียน พีระศิลป์ สำนักพิมพ์ Blue Water Lily Books อีบุ๊กจัดจำหน่ายทางเมฆมาร์เก็ต EP 12 ตอนมิสเตอร์ มิว ครึ่งชั่วโมงก่อนวาโยได้รู้จักกับมิสเตอร์มิวคลาวดิโอเมอร์หรือเมคาบุคคลที่กลุ่มชายในชุดสูทสีดำกำลังตามหาอยู่ คุณเมคาซ่อนตัวอยู่ในชุดบูก้าแล้วก็เป็นคนช่วยเอากระเป๋าจากเจ้าหัวขโมยคืนมาให้วาโยแล้วก็ช่างบังเอิญว่า มิสเตอร์มิว ก็ดันเป็นคนเดียวกับ CEO หนุ่มรูปงามนามเพราะที่สาวๆเกือบทั้งมหาวิทยาลัยแอบกรีดกราดกันอยู่2 ปีที่ผ่านมาวาโยเห็นผู้ชายคนนี้เป็นครั้งคราวในคณะที่วาโยศึกษาอยู่แต่วาโยรู้จักมิสเตอร์ MUIR ในนาม เมฆาลัยเฮลาพันธ์ ไฮโซหนุ่มรูปงามนามเพราะ นักธุรกิจไฟแรง หนึ่งในสองทายาทรุ่นใหม่ของตระกูลเฮลาพันธ์เจ้าของเฮลากรุ๊ป เฮเลกรุ๊ป เป็นตระกูลมหาเศรษฐีชาวไทยเชื้อสายอินเดียที่ประกอบธุรกิจที่ดินโรงแรมอสังหาริมทรัพย์โรงพยาบาลยาและเวชภัณฑ์เป็นหลัก เมฆาลัยเฮลาพันธ์ผู้ชายคนนี้เป็นนักศึกษาปริญญาโท คุณเมฆาลัยคนดังร่ำเรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเดียวกันกับวาโยแต่ต่างคณะวาโยเป็นนักศึกษาปริญญาตรีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เปิดเทอมนี้ก็จะขึ้นปี 3 ตลอด2 ปีที่คุณเมฆาร่ำเรียนปริญญาโทในรั้วมหาวิทยาลัยเดียวกัน ถึงจะต่างคณะแต่วาโยกลับเห็นไฮโซหนุ่มรูปงามนามเพราะคนนี้ที่คณะของตัวเองบ่อยๆดูเหมือนดร.คมกฤษเกื้อการุณวัย 32 ปีอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สอนวิชา Building Technology เทคโนโลยีประกอบอาคารที่สาวๆเกือบทั้งมหาวิทยาลัยต่างกรีดกราดไม่แพ้คุณเมฆาลัยจะรับเป็นอาจารย์สอนภาษาไทยให้คุณเมฆาลัยอยู่ไฮโซหนุ่มรูปงามคนนี้เลยปรากฏกายที่คณะของวาโยเป็นประจำว่ากันว่าคุณเมฆาลัยถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่เริ่มเรียนเกรด 1และเพราะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นตั้งแต่ยังเยาว์แถมยังนานถึง 20 ปีเต็มผู้ชายคนนี้เลยลืมภาษาไทยไปหมดแล้ว ว่ากันอีกว่าการที่คุณเมฆาลัยเลือกมาเรียนหลักสูตรปริญญาโทในมหาวิทยาลัยของไทย ส่วนหนึ่งก็เพื่อจะรื้อฟื้นภาษาไทยให้เร็วขึ้น และวาโยก็รู้เหมือนที่สาวๆหลายคนรู้ ทุกวันอังคารกับวันศุกร์เป็นวันที่คุณเมฆาลัยจะมาที่คณะของวาโย อาจารย์คมกฤษมักใช้ห้องเรียนที่ว่างเป็นสถานที่สอนภาษาไทย ให้คุณเมฆาลัยหลังจากหมดคาบสอนประจำแล้วบ่อยครั้งที่วาโยเห็นผู้ชายคนนี้กับบอดี้การ์ดป้วนเปี้ยนอยู่ในคณะจากระยะไกลไม่เคยมีโอกาสได้เห็นจากระยะใกล้เลยสักครั้งด้วยวาโยจงใจพาตัวเองไปให้ห่างจากผู้ชายที่ใส่สูทหรูมาเรียนหนังสือแถมยังมีบอดี้การ์ดตามติดเหมือนพัสดีคุมนักโทษ ในมุมมองของวาโย คนประเภทนี้ถึงจะหน้าตาดีชวนมองแต่ก็ไม่น่าเข้าใกล้นัก ไม่รู้เบื้องบนคิดอะไรอยู่ถึงได้จัดสรรให้เวลานี้เธอกับเขาต้องเดินไปร้านน้ำชาที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตด้วยกัน คุณเมฆาลัยต้องการให้วาโยตอบแทนด้วยการเลี้ยงน้ำชาแล้ว ก็ช่วยติดต่อดร.คมกฤษเกื้อการุณ ด้วย คุณเมฆาลัยเล่าให้ฟังว่า เธอคุยกับคุณอนันต์แล้วใช่ไหมนั่นแหละผู้คุมจอมเฮียบตัวจริงของฉัน ถึงฉันจะมีเงินเต็มกระเป๋าแต่ก็ไม่มีอิสระหรอกนัก อยากเที่ยวแต่ละทีก็ต้องหนีสถานเดียว นายเมฆาลัยไม่ใช่ไฮโซหนุ่มมหาเศรษฐีหรอกนะแต่เป็นทาสของเฮลากรุ๊ปต่างหาก ฉันแค่อยากปลดแอกชาร์จพลังสัก 2-3 วันช่วยฉันหน่อยนะวาโย คุณเมฆาลัยมาทำงานที่เฟสพอทำงานเสร็จเลยแอบหนีผู้คุมคุณอนันต์มาเที่ยวและเพราะไม่ได้วางแผนล่วงหน้าคุณเมฆาลัยเลยมีเงินสดติดตัวไม่มากนัก หากใช้บัตรเครดิตหรือถอนเงินสดจากบัญชีคุณอนันต์ก็จะรู้พิกัดแล้วตามมาจับตัวกลับไปทันที ดังนั้นคุณเมฆาลัยเลยอยากจะรบกวนวาโยขอใช้บัญชีของวาโยเป็นทางผ่าน หลานชายคนเดียวของตระกูลมหาเศรษฐีของเมืองไทยที่ดูเหมือนชีวิตจริงจะเป็นนักโทษคิดจะหยิบยืมเงินจากอาจารย์คมกฤษมาใช้ในการท่องเที่ยวโดยจะให้อาจารย์คมกฤษโอนเงินเข้ามาที่บัญชีของวาโยเพื่อที่คุณอนันต์จะตามรอยไม่ได้ จากนั้นก็จะรบกวนวาโยให้กดเงินที่อาจารย์คมกฤษโอนมาให้กับคุณเมฆาลัย เสร็จธุระก็แยกย้าย ในฐานะที่คุณเมฆาลัยช่วยเอากระเป๋าของวาโยคืนจากเจ้าหัวขโมยวาโยเลยจำต้องตอบแทนน้ำใจด้วยการช่วยเหลือคุณเมฆาลัยกลับแต่ใจจริงวาโยคิดว่า คุณเมฆาลัยไม่มีความจำเป็นต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากสลับซับซ้อนเลย วาโยได้ถ่ายทอดทุกถ้อยคำที่พัสดีฝากไว้ให้นักโทษรับรู้แต่นักโทษกลับบอกกับเธอว่า นั่นเป็นแผนแซงปล่อยเพื่อจับของผู้คุม วาโยไม่เชื่อในสันนิษฐานของคุณเมฆาลัยเลยสักนิด ถึงวาโยกับคุณลุงแขกซิกจะเริ่มต้นกันไม่ดีเท่าไรนักแต่แววตาของคุณอนันต์เชื่อถือได้มากกว่าของผู้ชายคนนี้ วาโยเชื่อที่คุณอนันต์บอกว่า มะรืนให้กลับไปเจอกันที่เฟสอย่าเถนถลายนัก วาโยมั่นใจว่านั่นคือ การอนุญาตให้คุณเมฆาลัยท่องไปในเมืองนี้ได้3 วัน 2 คืนจริงๆร้านนี้แหละค่ะ วาโยนำทางเมฆาลัยมาถึงร้านน้ำชาที่มีบริการอินเทอร์เน็ตแล้ว แต่จู่ๆคนที่ขอให้ช่วยทำโน่นทำนี่กลับมีทีท่าลังเลที่จะเข้าไปในร้าน มีอะไรเหรอคะ วาโยถามเสียงเข้มคิ้วขมวดนิดๆหน้าตุ่มหน่อยๆเมฆาลัยกลั้นยิ้มแซงไม่รู้สึกถึงบรรยากาศมาคุที่แผ่ออกมาจากสีหน้าของวาโย เดี๋ยวฉันต้องเปิดหน้าสกายมันคงแปลกๆนะที่ฉันอยู่ในชุดนี้เธอว่าไหม ทั้งคู่สื่อสารกันด้วยภาษาไทยเพียง3 ปีที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทยเมฆาลัยก็สามารถเรียนรู้ภาษาไทยจนพูดได้คล่องปลอเหลือเพียงการอ่านที่ยังไม่คล่องแคล่วนัก เฮ้อ วาโยถอนหายใจในอกเบาและช้าถึงผู้ชายคนนี้จะช่วยเอากระเป๋าคืนจากโจรแต่วาโยกลับรู้สึกหน่าย เมฆาลัยอาจจะหล่อแถมยังรวยล้นฟ้าเป็นที่หมายปองของสาวๆหลายคนแต่สำหรับวาโยเธอไม่เคยมองเห็นเสน่ห์ของผู้ชายคนนี้เลยแถมยังรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ ยอแยะ ความรักความชอบของวาโยมีไว้เพื่องานสถาปัตยกรรมกับตัวเองเท่านั้น คุณอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน วาโยลองอย่างพลางภาวนาให้ตัวเองอย่างผิดเธอไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ เมฆาลัยพยักหน้าพร้อมส่งเสียงรับในลำคอและนั่นก็ทำให้วาโยอยากกลอกตามองบนให้ชายในฝันของสาวๆดู วาโยอดคิดถึงการเหยียบธรณีประตูเมื่อตอนสายของตัวเองไม่ได้อีกแล้ว เธอซื้อเสื้อผ้าให้ฉันสักชุดเสร็จแล้วก็พาฉันไปเปลี่ยนที่โรงแรมของเธอก่อน แล้วเราค่อยกลับมาที่นี่ เสียงทุ้มเอ่ยล่อชุดบูก้าแล้วก็โชคดีที่ชุดนี้ช่วยซ่อนรอยยิ้มขันของเมฆาลัย ปอก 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 ในตาสีน้ำตาลดำจ้องทะลุม่านตาข่ายไปสบกับในตาคมเข้มเหมือนของคุณอนันต์แต่ละมุนหวานกว่าไปพร้อมกับใช้นิ้วโป้งไล่หักข้อนิ้วของตัวเองไปทีละข้อช้าๆถึงย่านเมืองเก่า จะเล็กแต่การไปไหนมาไหนกระทำได้วิธีเดียวคือ เดิน แถมยังเป็นการเดินขึ้นขึ้นลงลงไปตามความลาดชันของเนินเขาด้วย วายโยชักคิด เหยียบธรณีประตูมันสวยได้ขนาดนี้เชียวหรือวะ วันนี้นอกจากจะถูกขวางทางจนต้องเสียเวลาร่วมวันเพราะผู้ชายคนนี้เธอยังต้องยอมสละหยาดเหงื่อแรงขาเพื่อผู้ชายคนนี้อีกเหรือ คิดดูสิถ้าเธอไม่รู้จักฉันกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่จู่ๆเห็นคนที่อยู่ในชุดบูก้าเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง เธอว่ามันจะเป็นยังไงคิดว่าเรื่องใหญ่จะตามมาไหม ฟังเหตุผลของเมฆาลัยจบใบหน้ารูปไข่ขาวซีดก็งองำกว่าเดิมวายโยรู้ว่าเมฆาลัยพูดถูก เรื่องใหญ่จะตามมา แต่ ทำไม่คิดให้ได้ก่อนจะเดินมาถึงที่นี่ว่า ดวงตาชั้นเดียวเขม่นดูก่อนจะจำใจตามใจไฮโซหนุ่มรูปงามนามเพราะคนดัง โอเคได้ไปซื้อชุดคาฟทานให้คุณก่อนแต่หาตรอกซอกซอยแถวนี้เปลี่ยนได้ไหมคะ วายโยถามเสียงดูเธอไม่อยากจะเดินไปถึงโรงแรมเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าถึงแม้จากจุดนี้จะใช้เวลาเพียง10 นาทีแล้ว ก็สามารถหาซื้อเสื้อผ้าได้ตามสองข้างทางที่เดินผ่านได้ก็ตาม ไม่ได้ ข้างในบูก้านี้โล่งโจ้งเลยนะ กางเกงในก็ไม่ได้ใส่แล้วฉันก็ยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อคืนกลิ่นออกแน่ เสียงทุ้มเอ่ยอ้อนๆปนวอนให้เห็นใจ อันที่จริงเมฆาลัยไม่มีปัญหากับกลิ่น หรือสารรูปของตัวเองแค่อยากจะลองเย้าแย่วายโยก็เท่านั้น เองเมฆาลัยจำเด็กสาวคนนี้ได้แม่นแล้วก็รู้เรื่องของวายโยพอสมควรด้วย ดร.คมกฤษมักเปรยเรื่องราวของเด็กสาวคนนี้ให้ฟังเป็นครั้งคราว ตลอด2 ปีที่ร่ำเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันรายงานที่เมฆาลัยต้องพิมพ์ส่งในการเรียนปริญญาโทก็เป็นฝีมือของวายโยทั้งนั้นรวมถึงวิทยานิพนธ์ด้วย ดร.คมกริตเป็นคนขอให้เมฆาลัยว่าจ้างนักศึกษาผู้ยากไร้คนนี้เป็นผู้ทำรายงานแทนเลขาของเมฆาลัยเพื่อให้หนูโยได้มีเงินทุนการศึกษาไปซื้ออุปกรณ์การเรียน การเรียนด้านสถาปัตยกรรมนั้นสิ้นเปลืองค่าอุปกรณ์การเรียนมากจริงๆถึงแม้ทางคณะจะมีช่วยค่าอุปกรณ์บ้างมีแจกกระดาษบ้างแต่ไม่ได้แจกหมึกสำหรับพิมพ์งานส่งหรือซื้อแล็ปท็อปสเปคสูงแจกจ่ายนักศึกษาคนละเครื่อง2 ปีที่วงเวียนอยู่ในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นอกจากจะไปเรียนภาษาไทย ยังได้เห็นนักศึกษาคณะนี้หลายคนเชี่ยวชาญการใช้โปรแกรมหลายแขนงทั้งมีความสามารถซ่อมประกอบคอมพิวเตอร์เองได้ด้วย อย่าใจดำนักซี่คนไทยเหมือนกัน ฉันเห็นเธอก็ออกบ่อย เธอเองก็คงจะเคยเห็นฉันบ่อยๆเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่คนแปลกหน้ากันนี่จริงไหม วาโยยอมแล้วยิ่งต่อปากต่อคำยิ่งเสียเวลาไปกับผู้ชายคนนี้มากขึ้น ก็ได้อาบน้ำตัวหอมๆแล้วค่อยมาสกาย ขอบคุณครับ เมฆาลัยส่งคำขอบคุณพร้อมมอบยิ้มเปี่ยมเสน่ห์ให้สาวน้อยหน้ามุ้ยต่างจากวาโยที่ในอกนองไปด้วยน้ำตา ขอบพระคุณที่รับฟังจนจบ ติดตามตอนต่อไป EP หน้า